เปิดเงื่อนไข FIVB ยัน ลูกยางสาวไทย ไม่ได้คะแนนสะสมโลกในศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ทัพนักตบลูกยางสาวไทย จบภารกิจในการแข่งขัน volleyball หญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย โดยนักตบลูกยางสาวไทย สามารถเก็บชัยเหนือคู่แข่งทั้งฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียและเวียดนามได้ทั้ง สาม เกมคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จถือเป็นสมัยที่ แปด ติดต่อกัน อย่างไรก็ตามจากเงื่อนไขที่สหพันธ์ volleyball นานาชาติ FIVB ออกมาประกาศก่อนทัวร์นาเมนต์ทั้งสองสนาม สนามแรกที่โคราชสนามสองที่เวียดนาม ว่าผลการแข่งขันของทีมชาติไทยรวมถึงคู่แข่งที่เจอกับทีมไทยทุกเกมจะไม่มีการคิดคะแนนสะสมโลก ทำให้ในรายการนี้ สาวไทยจะไม่มีโอกาสเก็บคะแนนสะสมโลกเพิ่มเนื่องจากสหพันธ์ volleyball นานาชาติ FIVB จะนับคะแนนเพียงแค่รายการเดียวที่ลงแข่งขันซึ่ง volleyball เนชั่นลีกถือเป็นรายการที่ใหญ่กว่านั่นเอง ขณะที่ถ้าเป็นผลการแข่งขันของทีมอื่นจะได้รับการคิดคะแนนปกติและจะมีการคัดสองทีมที่ดีที่สุดเพื่อไปแข่งขันในรายการ เอ วี ซี Nation Cup สองพันยี่สิบหก ทีมไทยไม่ได้สิทธิ์ลงแข่งเนื่องจากเล่นในเนชั่นลีกที่ระดับสูงกว่าอยู่แล้ว จากเงื่อนไขดังกล่าวทำให้หลังผ่านสามเกมในสนามแรกทัพนักตบลูกยางสาวไทยอยู่อันดับ ยี่สิบ ของโลกด้วยการมี หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่สอง คะแนนเท่าเดิมขณะที่เวียดนามรั้งอันดับ ยี่สิบเจ็ด มีแต้มเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าสอง คะแนนลดช่องว่างขยับเข้าใกล้ทีมไทยมากขึ้น อันดับโลกล่าสุด volleyball หญิงอาเซียน หลังจบศึกลูกยางซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ที่โคราช บทสรุปทุกอย่าง สาวไทย คว้าแชมป์ volleyball หญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกสรุปเงินรางวัล volleyball สาวไทย จบศึกลูกยางหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรก